ตามไปเบิ่ง
มาเพลงไหน
กล้วยน้ำว้าสุก สำหรับแพะสำหรับแกะนะครับ โอ้โห
ไล่ไล่ดูดิไพ่เดี๋ยวพังหมด
โอ้โห
ไป มันนี่ ไป
เดี๋ยวคอติดเดี๋ยวคอติด <laughs> วุ่นเลย พอเอากล้วยลงแค่นั้นละวุ่นเลย
เอาไปโยนสนามไปเลยเองไปเลย ไป เฮ้ยดำมึงจะเข้าไปทำไม
เข้าไปก่อน โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
ไปไป
ชอบจัดกล้วยน้ำว้าสุก
ไป
ต้นไผ่ทำอย่างนั้นที่ลูก
ไปไป
เดี๋ยวก็ไม้ทุ่งไม้ทิ่มขาดหมด
ไม่รู้จังหวะอะไรหรอกนะ
พุงเพิงแตกหมด
หมดแล้ว
ตกใจค่อยๆทำ
พอแล้วพอแล้ว
ทำอะไรขนาดนั้นละไพ่
ค่อยๆทำค่อยๆทำ
ก็มาลุมหนู
อ้าวแล้วนี่มาไงอ่ะ
ปล่อยปล่อยปล่อยให้อยู่นั่นแหละ
ไม่รู้หมดแล้วหมดแล้ว ทุกตัวหันหน้ามามองหนู
แต่ว่าเจ้าจะได้ล้านวิวจะถ่ายนะ
นึกว่ากล้วยมีนึกว่ากล้วยมี กินกระถินลูกปลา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 กินกระถินเร็ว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 
ยากอะไร เฮ้ยนั่นโดน เฮ้ยตัวเล็กโดนเหยียบมัน
กินนม กินนมแม่ โอ้ถ้าอย่างงี้ต้องต้องลดแล้วล่ะถ้าเงี้ยจะไม่ให้กินแล้วถ้าเป็นแบบนี้ ไม่พอกล้วยน้ำว้าถูกกินดีจัด บำรุงจัด ดูแต่ละตัวทีนะ โอ้โหไม่มียุบเลย ไม่ว่าจะเป็นแพะเป็นแกะ บึ๊บ อืม กี่วันแล้วเนี่ย
กี่วันแล้วพ่าย
กี่วันแล้วเนี่ย
พ่ายกี่วันแล้ว ฮะ อาทิตย์หนึ่งแล้วมั้ง ไม่ถึงแล้วประมาณ สามสี่วันนี่แหละแต่
อืม
ทำไมล่ะ
ไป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  แยกวงแยกวง
เข้าเอวด้วยนะเฮ้ยเข้าเอวด้วยนะเนี่ย
อืม แม่ร้องเปล่าแม่เขาร้องเปล่า
ไหนละแม่ไม่ใช่แม่
นู่นไงแม่น่ะ
อ้าว
เออ
<laughs> เอาแล้วมาลูกมาเร็ว
เอาลงเลย เออก็แม่เขานี่โหลงเลยค่อยๆลงปุ๊บ อืม ตามไปเบิ่ง ตามไปเบิ่ง